ผมก็รู้ว่าคุณก็คิดงานอะไรกันเองมาเยอะ ถามเล่นๆว่าคอนเสิร์ตในฝันภาพฝันของถ้าทำได้อยากทำอะไรกับคอนเสิร์ตนี้
ผมอยากได้ลานที่มันยาวๆนะสุดฮอเลยนะที่แม่งแบบสไลด์ได้อะมันจะเป็นไอซ์สเก็ตหรือเป็นอะไรก็ได้แต่มันต้องลื่นๆเหมือนเหมือนเหมือนลานโบว์ลิ่งอะ
ลื่น
ยาวแค่ไหน
ยาวสุดฮอ
ยาวสุด
สุดเลยสมมติ
ไปเลยพี่
แล้วกว้างอะกว้าง
โอ้ยสุดได้ก็เอา
เลนเดียวพี่เลนเดียว
อ๋อให้มันเป็นลื่นๆเนี่ยเหรอ
<laughs> มันต้องสนุกอ่ะใช่มันต้องสนุกมากแน่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ พี่บอยพี่
ผมอยากเล่นแบบบิทเทิลครั้งสุดท้ายก็ได้ อะไรที่มันเรียบหรูที่สุดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากเล่นแค่ดาดฟ้าลาดพร้าวแล้วมีอยากเล่นหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวอะพี่
ไอ้ห้าแยกตรงนั้นน่ะนะ
แบบว่ามีคนมามุงเยอะๆอะแล้วถึงแม้ว่ามันจะเล็กขนาดนั้นนะแต่คนทั้งโลกสนใจไงพี่
พี่ออโต้พี่ออโต้
อยากเอาตัวเองไปเป็นคนดูดูตัวเองเล่น ผมว่าพี่ปิ๊ดก็น่าจะอยากดูมั้ง
มีร่างโคลนเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ถ้า
อยากดูตัวเองเล่นอยากดู
ความฝันไงผมอยากดูถ้าเขาบอกว่าเอาสมมติว่ามีคนว่าวงนี้เล่นสนุกจริงเราไม่เคยรู้เลยว่าตอนดูเป็นยังไงผมอยากเป็นคนดู
อ่ะก๊อปปี้โชว์นะฮะหลังจากที่
ครับผมขอบคุณครับ
ก๊อปปี้ หลังจากที่คุณก๊อปปี้แค่นักร้องนำตอนนี้คุณต้องก๊อปปี้ทั้งวงแล้วฮะ
ถ้ามีจริงให้เล่นเปิดคอนใหญ่เลย
เฮ้ย
ร้อน
โลโมเสียสาม
พี่ปิติพี่ปิติ
ผมนึกถึงไอเดียหนึ่งที่เคยคิดตอนโควิดครับช่วงนั้นคือเขาปิดสนามบินนะครับผมก็เลยคิดอยู่ว่าถ้าได้เล่นในดอนเมืองรันเวย์
รันเวย์
เย้โด เฮ้ยแม่งกว้างเฟ้งฟางมากเลยนะ
สงสารสาว
แล้วเอาตอนที่เขาไม่ปิดด้วย
Landscape landscape
โอ้
เซี่ยวเซี่ยวลง